เจอแล้วไปเร็วไปเร็ว <laughs> ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยเราติดอะไรมา
ไปเร็วไปเร็วหุยนำก่อนนำก่อนได้เปรียบนำก่อนได้เปรียบเพราะพี่เคก็จะไม่รู้ว่าเราไปไหนแล้วนำก่อนได้เปรียบนำก่อนได้เปรียบนำก่อนได้เปรียบ
เฮ้ยไหนอะ ไหนอะ เฮ้ยมันอะ ไปไหนอะ
Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์ สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มาอยู่กับพี่ๆโอเคโอเคนะคะ
ครับผ
สวัสดีสวัสด
มี
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ปุ่มหรรษาสุดฮาฝึกภาษาไทยสุดเพลินนั่นเองนะคะวู้ฮู
อุ๊ยหมา เฮ้ยเคน
้ <laughs> อะไรเหรอ
เคน
อะไรเหรอ
พี่ขวัญ
ไหนพี่ขวัญมา ไม่ใช่
พี่ขวัญ
นี่มันแพนด้า
ตัวอะไร
เป็นไงล่ะเขาไม่ว่า skin มาใหม่ มันเหมาะสำหรับโปรเจกต์นี้นะ เพราะว่าหาปุ่มจนตาถลนเห็นไหม <laughs> ตาลุกวาว
ไม่อะเราว่าเหมือนแบบสกอยตอนท้ายเราหลุดคว่ำอ่ะ
ไม่
เฮ้ยตาถลน
ไม่ได้
เว้นกับพี่ไปโลกแล้วล้มตุ้มลูกกัน
ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่เว้ย
ลูกกระตากระถลนออกมาจากหน้า
ไม่ใช่ โอเค วันนี้นะคะ เราก็ได้ปรับกติกาใหม่ใช่ไหมก็คือ อันเนี้ยมันจะมีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ด่านนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะเอาแค่ ยี่สิบ ด่านเนาะ ถ้าเกิดใครนะคะ ที่หาปุ่มไปถึงด่าน ยี่สิบ ได้ก่อนคือผู้ชนะนั่นเองเนาะ โอเคไหมครับ
แต่เดี๋ยวต้องต้องนับด้วยนะไม่ใช่แบบกดกดกดอ้าวยี่สิบเอ็ดแล้วแหละ
อ๋อ ก็คือไม่ มันจะมีมุมด้านขวาเห็นไหม เออ มันจะมีมุมด้านขวาขึ้นอยู่ว่าเราอยู่ที่ด่านที่เท่าไหร่แล้ว อืม
ก็เหรอ
ใช่
มีกฎกติกาด้วยเธอเขาบอกว่าให้ปรับ
ว่า
brightness เป็น bright เราปรับกันแล้วเนาะ
อ่า ปรับแล้วค่ะ
resource pack ธรรมดา
ใช่ Resource Pack ธรรมดา
ใช้ห้ามใช้ shader ด้วยนะจ๊ะ
ไม่เกี่ยวเขาไม่ได้บอกว่าห้ามใช้ shader no no เขียนไว้ว่าห้ามใช้ shader
shader ขี้โกงอ่ะมันจะเห็นว่าแบบอันนี้มันจะชัดอะ shader
ไม่เห็นเว้ยมันไม่ได้ชัดขนาดนั้นจริงๆไม่ชัดไม่ชัด
เราว่าใช่เราว่าน้องขี้โกง
เขาแค่เขียนว่า don't use เอฟ
ได้จริงปิด
ห้า to look around ไม่เอาเขาเพื่อความสวย
ได้จริงปิด ได้จริงปิด
no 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 เขาเพื่อความสวยเขาเพื่อความสวย
เพื่อความเท่าเทียมกัน
<laughs> เจ
เฮ้ย
ก็ประมาณนี้อืมก็ไม่ได้ห้ามอะไรมากมายนะคะ เขาไม่ได้เขียนด้วยว่าห้าม shader
ไปเร็ว
pack อ้าว
เร็วเข้ามา
รีบอ่ะ
ฉันไม่ได้ไปไหนเลยอยู่กับที่อยู่
โอเค โอเค
อ่ะนะ
มี โอเค
สามสองหนึ่งเริ่ม มันมีต้นไม้ต้นเดียว
เออต้นไม้
เจอแล้ว
เอ้า
ไปเลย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 
ไอ้เจ้า
ไป เลยเออเออไปด้วย
โอ้ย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 เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้ว
เอ้ยเมื่อกี้เห็นโอเคกดอยู่ตรงนี้ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปละเอ้ย
ไปด้วย มันรวดเร็วทันใจไวกว่าประกันมาก
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมีรู้มีรู้
เฮ้ย เฮ้ย ตามไปด้วย
ไปแล้วอ้าว
ไปด้วย
อ้าวทีนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ไปด้วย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 อันนี้ด่านหกแล้วเราผ่านมาถึงด่านหกกันแล้วอันนี้อะไรมีรูด้วย
อ่า อ่า อ๋อนี่ไงด่านหกเออมันขึ้นว่าหกจริงนะ
มีหลุมด้วยมีหลุมด้วยมีหลุมด้วยอันนี้อ่ะอยู่ไหนอ่ะปุ่มอยู่ไหน
อ๋อเจอแล้วไปแล้ว
อ๋ออืม
อืม โอ้เออเออ
อะไรอ่ะตกอ่ะ น่าสงสารเขานะคะ
เฮ้ยนี่ไง ปึ๊บไปแล้ว
ข้างบนนี้ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดันดันไปแล้วดันไปแล้ว
เอ้ย อื
ดันไปแล้วเอ้ยอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
มอยู่ไหนนะ
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยเอ๊ะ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 กระโดด
ไปด้วยเอ้ยเอ้
อีตามเรามาทำไมหรอเฮ้ยเฮ้ยด่านนี้อยู่ไหนวะ
ย
ด่านนี้อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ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 
อยู่ไหนวะ อืม
เฮ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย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 ไปแล้ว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 
Oh my gosh Oh my gosh อยู่ไหนอะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
โอ้ยมองไม่เห็นนะมืดตื้อ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ไปด้วย
ไป ไปแล้วไปแล้ว
เอ
เอ้ยอันนี้อยู่ไหนอ่ะ
ยตรงไหนบนต้นไม้เปล่าเจอแล้วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยเราติดอะไรมา
ไปเร็วไปเร็วหุยนำก่อนนำก่อนได้เปรียบนำก่อนได้เปรียบเพราะพี่เคก็จะไม่รู้ว่าเราไปไหนแล้วนำก่อนได้เปรียบนำก่อนได้เปรียบนำก่อนได้เปรียบ
เฮ้ยไหนอะ ไหนอะ เฮ้ยไปแล้ว ไปไหน อยู่ไหนอะอ๋อเจ้า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อ้าย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
คิดว่าจะนำซะหน่อย โธ่เอ้ยไม่บอกให้แม่มาขอ ไอเราก็รอรอซะจนอ่อนใจ
ไม่ขอละ
ไปแล้วนะ
ทำไมจะร้องเพลงเก่าด้วยอ่ะเฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ ตอนนี้เราด่านสิบสี่แล้ว ไม่รู้ไม่บอกเอ๊ะอยู่ไหนวะ
เอ้ ยอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มันดูมีความเนียนมากอะ
เฮ้ยเราหาไม่เจออ่ะ เฮ้ยเจอแล้ว
<laughs> ตรงนี้มันดูมีความเนียนมากอะ เอ้ยโอเคมาแล้วเหรอ
ตาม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 เคเอ็นตามชีวิตเคเอ็น
โอเคมาแล้วเหรอ ไม่ให้ตามไม่ให้ตามหรอก
จะมีวิธีไหม เดี๋ยวเราไปแย่งตอนด่านสุดท้ายดีกว่า
ว่า โคตรแย่
เราก็เดินตาม เดินตามไปเรื่อย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ทำเยง เฮ้ยอันนี้ไม่เห็นอะมองไม่เห็นน้ำมืดอะไม่ได้อยู่ข้างบนนี้แน่เลย
ๆเดี๋ยวนี้ยี่สิบด่านไปเนี่ย
มันไม่ได้อยู่ข้างบนแน่ๆเลยใช่
สี่ด่านแล้วนะ
เฮ้ย
โอ้ยแล้วมันเป็นหินมันเนียนน่ะเราไม่ชอบอ่ะ
เฮ้ย ใช่มันจะเนียน อะไรอะไร
เป็นหินเรามองไม่ค่อยเห็น เอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไร หลอกตามมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ยากอ่ะอันนี้ยากอ่ะ
เออด่านนี้ยากอ่ะ
ด่านแรกนี่แบบหมูหมูมากอ่ะ
เกม เจอแล้ว
อ้าวแล้วไงชิบหายกูแล้ว ชิบหายกูแล้วมันอยู่ตรงนี้ด้วย เอาแล้วไง
เอาแล้วเอาแล้วเคนนำเลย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 
โอ๊ยอยู่ไหนวะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
พอตอนไหนที่ตาบอดจริงๆก็ตาบอดนะคะ โอ๊ยเพลงดีมองไม่เห็นอยู่ไหนอะ
ฮัลโหล
อยู่ไหนอะเฮ้ย
เดที่ลีลา
เฮ้ย มันต้องอยู่ข้างล่าง เพราะว่าพี่พีอยู่ข้างล่างเมื่อกี้
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อ เจอแล้ว
ไอ้
<laughs> มาแล้วเว้ย เดี๋ยวขอมอง โอ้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 ไปแล้ว <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้แน่เลยเราได้ยินเสียง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่มีหรอกตรงนั้นน่ะ
เจอแล้ว
ไม่มีหรอกโหโคตรแย่ เฮ้ยมันสิบหกแล้วนะ
ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
สิบหกแล้วสิบหกแล้ว
ตึ๊ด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 เดี๋ยวอยู่ใกล้ฉัน
ฉันไม่ได้อยู่ใกล้เธอซะหน่อย โอ๊ยโอ๊ยติดติดแยแมงมุม เฮ้ยอยู่บนนี้เปล่า
อย่ามาอยู่ใกล้ฉันอย่ามาอยู่ใกล้ฉัน
โอ๊ยตก เฮ้ยด่านนี้มันจะซ่อนเนียนเปล่าวะ
อย่ามาอยู่ใกล้ฉัน
เอ้ย พี่ พี่เกิดตรงไหนวะ พี่เกิดตรงไหนวะ เฮ้ยเต็งเต็งจะทิ้งเขาอย่างงี้หรอ
เป็นเร็ว
เต็งจะทิ้งเขาไว้อย่างงี้หรอเต็ง
อุ้ย มีเดสโตน
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
อุ้ย ไปแล้ว
เอ้าเอ้าเฮ้ยพี่
สิบแปดแล้วนะ โอ้โอ้ลาวาลาวา
หาไม่เจอ อยู่ไหนวะอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยมองไม่เห็นอะ
มันต้องอยู่ตรงหินแน่เลยอ่ะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้มองพีด้วยว่ามันอยู่แถวไหน สวยแล้วสวยแล้วหาไม่เจออ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงอันนี้เราหาไม่เจออยู่เรากำลังแบบ
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงเธอก็หาเจออ๋อเจอแล้ว
มอง
โหมันซ่อนอยู่ตรงนี้
เธอมันมีปุ่มแบบไอ้หินแดงๆปะ
ไม่น่าจะมีนะคะ
หินแบบนรกอะหินแบบในนรกอะ
ไม่น่าจะ ไม่น่าจะมี
เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กวะ
เรากดอยู่ข้างๆ <laughs> นี่ไง แล้วก็อยู่ด่านข้างๆกันอ่ะฮะน่าจะใช่
อ่าได้มันอยู่ติดกันเหรอ
อันนี้อยู่ไหนวะ ปุ่มปรุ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 มปุ่มปรุมปรุมปุ่มปรุมแห่ปรุมปุ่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 มไอ้เจอแล้ว
เฮ้ย หาไม่เจอจริงนะเนี่ย
มาแล้วค่ะโอเค
หาง่ายเพราะอะไรรู้ป่ะเราเปิดไว้ไงใช่ไหม
ไม่ได้เปิดมันปิด มันปิดอยู่
อ้าวปิดให้เหรอ
ใช่มันปิดอยู่
เฮ้ยแล้วเธอข้ามไปได้ไง อ๋อ
ข้ามอะไรเหรอว่าเดินอยู่ตรงนี้แหละ เอ
นี่เราเดินหามานานมากแล้วได้ยังไม่เจอเลย
ใช่เปล่าใช่เปล่า
เออเออเออ
<giggles>
เออมันไม่ตายนี่หว่า
ไปตายฟรีแล้วนั่นน่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ไม่ลด
อ๋อ มันเป็นไอ้นั่นไง game mode สอง
เฮ้ยเราไม่เจอจริงๆนะเคน
เฮ้ย มันต้องมีดิ โอเค
โอ้โอ้เจ็บโอ้ยโอ้ย
แต่แค่ไม่รู้ว่ามันซ่อนมาตรงไหนแค่นั้นเอง
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย ลุกลุกเพลิงไหม้
โอ้ย โอ้ย
เคน
โอ้ย
เมื่อไหรจะดับไม่หาไม่เจอจริงนะ
เจอแล้ว
เฮ้ยตรงไหนวะ
<laughs> ไปแล้ว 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 อีกอันเดียวเท่านั้น พี่ขวัญก็จะชนะใช่ไหม
โอ้ยตรงไหนอะ
ชนะ
อ้า ไหนไหนบอกลงลาวาหน่อยดิ
<laughs> เอ้ย เดี๋ยวทีวีไปหา <chuckles> ลาวาใช่ไหม โอ้
<laughs>
ทำไมโอเคทำกับเราอย่างเงี้ย
เธอเดินของเธอเองอะ
มันอยู่ เดี๋ยวนะ มันอยู่ นี่
ไหนอ๋อเราหูเราไม่ได้เดินมาตรงนี้
<laughs> นี่ <laughs> นั่นแหละ อยากเดินมาเอง เออ
อ่า
ในน้ำก็หาดู หาดู หาดู เฮ้ย เราชนะแล้ว เราเดินมาปุ๊บ เราลงน้ำปุ๊บ เราเจอเลย <chuckles> เนี่ยเนี่ย เอ้ย มีการพูดให้เขาหาในน้ำ เขาหาในน้ำใหญ่เลย <chuckles> หาในน้ำใหญ่เลย หาในน้ำใหญ่เลย หาเจอไหมเนี่ย
อะไรวะ
หาในน้ำใหญ่เลย
<laughs>
ในน้ำน่ะ in the water อ่ะ
นี่ไง
เออ นั่นแหละ <chuckles> เกือบไปดิ
กดไม่ได้
กดเฉยๆห้ามห้ามนั่ง
กดไม่ได้
กดเลย กดเลย
โอเค
เออ โอเค
<coughs>
เราชนะ <chuckles> เธอเตรียมอ่านบททำโทษของเราได้หรอ <chuckles>
ได้ได้ได้ตอนนี้คือให้ทุกคนหันหน้าเข้ากำแพงนะ
แป๊บนึงนะ โอเค
หันหน้าเข้ากำแพง
โอเค เดี๋ยวจะเห็น
<coughs>
โอเค หันหน้าเข้ากำแพงค่ะ
ใช่เราสิงเธออยู่
เธอสิงเราทำไม เดี๋ยวเราหาแป๊บนึงนะ
เออถ้ารู้ตัวตอนนี้เธอสิงเราละ
นี่ไงเราเจอแล้ว อ่ะเราสิงเธอแล้วเหรอ
ตอนนี้เธอสิงเรา
โอเค เราจะให้เธอพูด
ตอนนี้เราสิงเธอเธอสิงเรา
สองประโยคนะ
อ่ะฮะ
สองประโยคนั่นก็คือ เอาใบตองมารองแตงดอง
อ่ะกี่รอบ
ห้ารอบ
เอาใบตองมาลองแตงดอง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 
เร็วๆ อะไรวะ ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ชิว
จริงจังบุเนี่ย
พี่ใช้เวลานาทีเดียว
ได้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  เดี๋ยวอันต่อไปนี่บอกเลยว่ายากมาก
เหมือน ฉันโดนทำโทษเหมือนไม่โดนทำโทษอ่ะจริง
<chuckles> ตามล่าหาปุ่ม ตามหลุมหาป้า เจอทั้งปุ่ม เจอทั้งป้า มาทั้งป้า มาทั้งปุ่ม
ๆตามล่าหาปุ่มใช่ไหม
ใช่ ตามล่าหาปุ่ม ตามหลุมหาป้า
อันนี้อันนี้เราควรจะจำไม่ได้มาก่อน ตามล่าหาปุ่มตามหลุมหาป้าตาม
เจอทั้งปุ่ม
อะไรอะ
เจอทั้งป้า
เจอทั้งปุ่มเจอทั้งป้า
มาทั้งป้า มาทั้งปุ่ม
มาโอ้โหจะจำไม่ได้อ่ะเนี่ยสิ
พูดมา เดี๋ยวถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวบอก
ตามล่าหาปุ่มตามหลุมหาป้า เจอทั้งปุ่ม เจอทั้งป้า
ใช่ มาทั้งป้ามาทั้งปุ่ม
มาทั้งป้า มาทั้งปุ่ม
อา ใช่
เออ
อา
ตามปุ่ม
ตามปุ่ม <laughs> ตามล่าหาปุ่มก่อนจี
ตามล่าหาปุ่มตามหลุมหาป้า มาทั้งป้า มาทั้งปุ่ม
<laughs> โวยชิบหาย คือตามก่อนนะตามแล้วก็ตามด้วยเจอ
จะ
แล้วก็เจอแล้วก็มาเออ
ตามล่า ตามล่าหาปุ่ม ตามหลุมหาป้า เจอทั้งป้า เจอทั้งปุ่ม
เจอทั้งปุ่มเจอทั้งป้าก่อน
เดี๋ยวเจอทั้ง อะไร
ใช่
ตามล่าหาปุ่ม ตามหลุมหาป้า เจอทั้งปุ่ม เจอทั้งป้า
ใช่ มาทั้งป้ามาทั้งปุ่ม
มาทั้งป้ามาทั้งปุ่ม
เออ อันแรกคือปุ่มปุ่มก่อน
ตามล่า
แล้วอันหลังคือป้า แล้วก็ปุ่มอา
เออเออ ตามล่าหาปุ่ม ตามหลุมหาป้า มาทั้ง
เจอทั้งปุ่ม <laughs>
ตามล่าหาปุ่ม ตามหลุมหาป้า เจอทั้งป้า เจอทั้งปุ่ม
อา ๆ ได้ ๆ ไม่ ไม่ได้จริง ๆ มันต้องเจอทั้งปุ่ม เจอทั้งป้า
ตามล่าหาปุ่ม ตามหลุมหาป้า เจอทั้งปุ่ม เจอทั้งป้า มาทั้งป้า มาทั้งปุ่ม
อา ใช่ ๆ ๆ
ตามล่าหาปุ่ม ตามหลุมหาป้า เจอทั้งปุ่ม เจอทั้งป้า มาทั้งป้า มาทั้งปุ่ม
อือ ๆ ๆ เมื่อกี้มีเสียงหาย <giggles>
ตามล่าหาปุ่มตามหลุมหาป้า เจอทั้งป้า เอ้ย
เจอทั้งปุ่มจ้ะลูก <giggles>
ตามล่าหาปุ่ม ตามหลุมหาป้า เจอทั้งป้า เจอทั้ง
เจอทั้งปุ่ม <giggles>
ตามล่าหาปุ่ม ตามหลุมหาป้า เจอทั้งปุ่ม เจอทั้งป้า มาทั้งป้า มาทั้งปุ่ม ตามล่าหาปุ่ม
เออ
ตามหลุมหาป้า เจอทั้งปุ่ม เจอทั้งป้า มาทั้งป้า มาทั้งปุ่ม
เออ
ตามล่าหาปุ่ม ตามหลุมหาป้า เจอทั้งปุ่ม เจอทั้งป้า มาทั้งป้า มาทั้งปุ่ม ตามล่าหาปุ่ม ตามหลุมหาป้า เจอทั้งปุ่ม เจอทั้งป้า มาทั้งป้า มาทั้งปุ่ม
อืม
ตามล่าหาปุ่ม ตามหลุมหาป้า เจอทั้งปุ่ม เจอทั้งป้า มาทั้งป้า มาทั้งปุ่ม
เย้ โคตรโหดอะ
โอ้ยเป็นเป็นคลิปที่สั้นที่สุดเลยนะในโปรเจกต์นี้สิบสี่นาทีแบบไม่ตัดเลยอะสิบห้านาทีเลย
ใช่ <chuckles> เพราะว่ามันง่ายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็มารอดูตอนต่อไป เพราะว่าเดี๋ยวตอนต่อไปเราก็จะเล่นต่อจากนี้นะคะ จนให้จบเจ็ดสิบเจ็ด
ใช่
ด่านเลย โอเค
ต้อง remap ไหมเพราะว่าแต้มเธอมันเป็นยี่สิบสอง
ดีค่ะใช่ ต้อง Remap
ไปแล้วบ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมนะ กดกระดิ่งด้วยนะฮะ แล้วก็ไปตามกดไลค์เพจทั้งพี่ๆแล้วก็พี่ขวัญด้วย โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย